คุณด้วยครับวันนี้ผมช่อง ESTO X ทูเหมือนเดิมนะวันนี้ เรามาจะมารีวิวสิ่งที่สูงใหม่ครับในเดือนมกราคมนั่นเองครับ ว่าจะมีจะเป็นแบบ สิ่งที่สูงแบบเอเลี่ยนอะไรพวกนี้นะครับก็ ก็จะเป็นแบบเอเลี่ยนแล้วก็จะมีของแบบเอเลี่ยนนะครับก็จะเป็นแบบของเดือนมกรานะ โอเคก็จะมีแบบใหม่ด้วยนะครับเป็น ที่ว่าทุกคนนะพี่ๆแล้วผมทำคลิปให้ดูนะครับก็จะเป็นเป็นแบบแผนที่เนาะโอเคคุณอยากรู้ใช่ไหม แป๊บนึงครับคุณ คือแบบเป็นแบบจะมีแบบ เออเดคอปเตอร์อะไรพวกนี้แบบใหม่นะอะไรนี้นะ ที่ผมจะบอกว่านี้นะครับคุณไม่มีอะไรหลายอย่างเลยครับพี่อัปเดตมาครับ โอเคครับก็จะเป็นโอเคครับแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าคุณอยากรู้แล้วคุณก็ไปดูเลยครับ เยี่ยมคนนี้เราก็จะเป็นเด็กขั้นสูงใหม่นะครับในเดือนกุมภาพันธ์หรือ เออมกรานี่แหละครับนี่ ที่เป็นแบบแบบเอเลี่ยนนะครับก็จะเป็นแบบ นกเลยพวกนี้นะครับก็จะเป็นแบบขั้นสูงใหม่ผมว่าเท่นะ โอเคนี่เลยก็เป็นเด็กขั้นสูงนะพี่ก็มีสองอย่างที่ที่ออกมาให้เป็นลูกศรของยูเอฟโอคนนี้ ก็เป็นเป็นชุดบอลผมว่าสวยเลยนะ ผมว่าสวยเลยนะว่าอยู่เฉยใช้ได้นะโอเคหมดนะอยากรู้ใช่ไหมโอเคไปดูต่อเลยครับนี่ นะครับ พี่อันนี้เราก็จะมาแบบรีวิวแบบของ ยู เอฟ โอ เลยนะครับนี่เลยก็จะเป็นระเบิดนี่เลยนะนี่ดูดูดู นี่นะครับนี่เดี๋ยวเราใส่ให้ นี่เลยครับจะเป็นนี่รูปร่างรูปทรงมันของนี่น่าจะเป็นอะไรนะนึงนะ ละไอ้ไอ้นี่ก้อนๆนี่คืออะไรครับ มันนี่ก็จะเป็นระเบิดเนาะเป็นเดิดเหมือนอวกาศอะไรพวกนี้นี่ก็จะเป็นแบบมันแปลกๆใหม่ครับพี่ยังไม่เอาเข้ามาก็แปลกไงนี่เป็นแบบระเบิดเนาะ อีไปต่อไปเลยนะ เกมนี้ก็จะเป็นอันต่อไปก็จะเป็นแบบเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งนะ อีกแล้ว นี่เลยพี่เห็นก็จะเป็นกระเป๋านะเลเวลหนึ่งเนาะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะนี่
ตัดกับตัว
เฮ้ยเป็นเนี่ย ไม่มีเสียง คีย์หนึ่งนะ ก็จะเป็นแบบกระเป๋าอะไรพวกนี้นะนี่ เนี่ย เนี่ยก็เป็นเลเวลสองนะครับนี่ที่เลยพี่มี หลายสีเพราะว่านั้นมีส้มเขียวม่วงนะครับนี่เลย เป็นรูปหลายทรงครับนี่เลยครับจะเป็นแบบ รูปเออ เวลสามนะครับก็จะเป็นวันนี้นะครับนี่ก็จะเป็นเหมือนอวกาศเลยพวกนี้นะครับนี่ ผมว่าเวลสองเฮนะนี่ผมคิดว่าเวลสองเฮนะครับนี่ ดูต่อครับ ต่อไปก็จะเป็นแบบเหมือนแบบกล่องดวงใจหรือว่ากล่องศพอะไรอย่างเงี้ยครับนี่ก็เป็นแบบ แบบจรวดเนาะที่บินไปขึ้นฟ้านี่ก็มีแบบลูกศรนี่เลย นี่ผมจะให้ดูนี่นะครับนี่ให้บินแบบกระสวยเลยนะครับนี่ของขั้นเออซีซั่นอวกาศนะครับนี่เลย ก็เป็นแบบ ยานอวกาศเนาะอะไรพวกนี้เนาะ โอเคไปดูต่อไปเลย โอเคครับอันต่อไปเป็นเอโบนะครับนี่เลยนี่เลยก็จะเป็นแบบโอ้โหว่าเท่นะเท่เลยนี่เป็นอวกาศแบบขาวๆไอ้ บอร์ดที่ลงจากบนฟ้านะ นี่เลยเท่เลยครับไม่มีสีหลายสีสีขาว สีขาวนี่สีส้มเป็นสีอะไรๆอย่างเอง นะครับวันนี้หลายอันเลยเนาะโอเคไปอันต่อไปกันเลยครับไปเลย ครับอีกอันนึงก็จะเป็นเอบอร์ดแบบเหมือนแบบ เรียกว่าอะไรนะ เออลูกกระบาดเลยนี่เป็นสีแดงกับสีดำนะสีดำโอ้มีหน้าตาน่ากลัวเลยครับ นี่น่าน่าจะเป็นแบบเอบอร์ดนะนี่เลยเป็นรูปหินนี่เลย เฮ้ยเท่นะผมว่าเท่เลยเฮ้ยมีหน้าตาน่ากลัวเลยโอเคแผนต่อไปเลยครับนี่เลย เฮ้ต่อไปก็จะเป็น skin ของปืนคลานั่นเองนะครับนี่ก็เป็นแบบคลานี่เลย นี่เลยเท่นะก็เป็นแบบรูปทรงเอเลี่ยนเลยสักอย่างนึงนะครับแบบนี้เนาะ แม็กก็จะเป็นแบบ skin แบบสองแม็กนะครับก็จะมีแบบ เออนี่เลยก็จะเป็นแบบของเอเลี่ยนนะครับนี่ก็จะเป็น skin ปืนนะมีหลายสีผมว่าในเสียเสียของซีซั่นเนี้ย แบบมีสีแบบสีสันเยอะมากครับ skin หลาย skin เลยนี่เป็นลูกสองแม็กนะครับนี่ก็จะเป็นชุดนะครับนี่เดี๋ยวมาดูเลย อันนี้ก็จะเป็นแบบลูกสองแม็กแบบไม่มี stack อะไรเลยนี่เลยนะโอเคเดี๋ยวไปอันต่อไปแบบชุดใหม่ดีกว่านะเป็น นี่ นี่นะ นี่เลยก็จะเป็นแบบชุดเอเลี่ยนนะผู้ชายนะ นี่เลยมีแบบ นี่ของจริงนี่มีหัวเอเลี่ยนด้วยนี่ โอ้น่ากลัวนะครับ ผมว่าซีซั่นนี้น่ากลัวเกิน โอเคครับนี่เป็นหน้าตามีชุดแบบเหมือนใส่เสื้อหนาวเนี่ยหนาวหรือเปล่าวะเนี่ย โอเค เดี๋ยวไปต่อไปเลยเป็นชุดผู้หญิงนะครับ นี่เป็นชุดแบบผู้หญิงเนาะได้เป็นแบบเหมือนกันเลยนี่เลยรูปร่างครับเดี๋ยวหมุนให้ นี่เลยครับรูปร่างของผู้หญิงครับซีซั่นเอเลี่ยนนี่ ผมว่าน่ารักนะนี่โอ้โห นี่เลยรองเท้านะครับนี่ นี่เลยครับ นี่ใส่เสื้อหนาวอีกแล้วนี่มีโบด้วย โอเคครับ พวกนี้ที่ผมรีวิวมา สมมติเออ skin ปืนนะครับแล้วก็ชุดอะไรพวกนี้เป็นของอะไรพวกนี้ทีนี้ก็แค่โมเดลนะแต่ยังไม่มีสีสันอะไรมากมายครับก็มี เดี๋ยวรอเอฟเฟกต์มาครับโอเคถ้ามีอะไรอีกผมก็จะอัปเดตมาให้คนดูนะครับโอเคเดี๋ยวไปอันต่อไปครับเป็น เออที่ผมรีวิวไปเมื่อวานก่อนนะครับก็จะเป็นแบบแผนที่ใหม่ครับก็จะเป็นแบบ หิมะอะไรพวกนี้ครับโอ้ย ก็เป็นแบบใหม่ครับก็จะเป็นแบบรูปร่างแบบใหม่เลยนะครับ เป็นแบบไอ้ที่มีเออ พี่เป็นแผนที่เมื่อก่อนผมเปิดคลิปแผนที่คนดูนะโอเคเป็นไงต่อครับไปดูเลย เกมนี้เราก็อยู่ใน ที่แบบใหม่นะครับนี่ก็จะเป็นแบบ รถไฟแล้วพวกนี้นะครับนี่เลยนะครับขี่ไปด้วยเลยนะ นี่เลยก็จะเป็นแบบรถไฟเนี่ย นี่เลยนี่ ไม่มีแบบ นี่เลยก็จะเป็นแบบ รถไฟแล้วพวกนี้นะนี่ที่เลย นี่ขึ้นน้ำบนได้นี่ นี่เลยก็จะเป็นแบบแบบใหม่ครับที่จะเป็นแบบ รถไฟนะนี่เลย ก่อนนะผมให้ดูแต่แมปนะนี้ผมไม่ เออนี่เลย ที่ผมไม่ให้แบบ เรียกว่า ให้เข้ามา ดูแมปนะมันก็จะมีแบบภูเขาด้วยนี่โคตรที่นี่ นี่เลยนี่ ขึ้นมาได้ครับนี่ ก็ยืนแบบหัวข้ออะไรพวกนี้ครับ นี่เลยนะ ก็เป็นแบบโต๊ะเก้าอี้อะไรพวกนี้นะครับนี่ ขี่นะ เดี๋ยวผมเลื่อนไปดีกว่า ตรงนี้ นี่เลยก็จะเป็นแบบ มีที่นี่ครับเป็นตรงน้ำครับจะมีเรือนะครับนี่เป็นแบบ เรือเป็ดก็มีนี่นี่ห่วงยางเป็ดนะนี่เลยเฮียไปดูต่อเลยนะครับ แล้วก็เป็นอีกอันหนึ่งครับอีกเมืองนะก็จะเป็นแบบมีเฮลิคอปเตอร์ด้วยนี่โอ้โห นี่เลยนี่เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ นี่เลยนะครับนี่เท่เลยนะ ว่าเฮียเดี๋ยวต่อเดี๋ยวผมไปตัดที่ช่องเลยครับแป๊บนึง เรามาในเมืองหิมะก่อนดีกว่านะครับนี่ก็จะเป็นเมืองหิมะนะครับนี่ก็จะเป็นแบบ มีหลังคานะครับนี่ที่เมื่อก่อนเห็นได้แต่ map นะครับนี่ที่ map มานะครับนี่ก็จะเป็นแบบเมืองหิมะนะครับนี่ก็จะเป็นแบบเหมือนแบบเหมือนแบบอะไรนะ <laughs> เออก็เหมือน ซากุระเมืองซากุระในโหมด กสวรรค์ใหม่นะครับนี่ นี่เลยนะครับเหมือนเลยนะครับนี่มันแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยเอ๊ะญี่ปุ่นหรือเกาหลี โอเคครับนี่เลย โอเคครับเดี๋ยวเราไปแบบอีกที่หนึ่งเลยละกัน ไป เรามาอีกที่หนึ่งแล้วนะที่นี้ก็จะเป็นการหังการหันลมนะก็จะมีแบบใบพัดเนี่ยก็มี แผ่นโซลาร์เซลล์นี่เลยนี่จะมีหลายอันเลย ที่นี่มันเล่นไม่ได้วันนี้ ก็มีแบบโซลาร์เซลล์หลายๆอย่างครับเต็มไปหมดเลย โอเคเราไปต่อกันดีกว่านะครับไปต่อเลย อันนี้เรามาอีกที่หนึ่งนะครับก็เรียกว่า เออเหมือนที่อู่เรือครับนี่ก็มีแบบเรือนะครับเรือ นี่มีตู้คอนเทนเนอร์นะครับนี่ นี่เลย ผมว่า map ใหม่สวย เอส เอ็ม แน่นอนครับนี่เลย เป็นแบบเรือเต็มเลยนะครับนี่ นี่เลยครับ โอเคครับเรือก็จะเป็นวันนี้แหละก็เหมือนแบบคล้ายๆแบบใหม่นิดหนึ่งนะครับนี่โอเคเราไปต่อกันดีกว่าครับพี่น้อง <laughs> วันนี้เราก็มาในป้อมใหม่ดีกว่านะครับนี่ เป็นป้อมใหม่ นี่ นี่เป็นนี่เลย นี่เป็นป้อมใหม่ครับที่อัปเดตจาก ที่อัปเดตใหม่ นี่เลย โอเคเราไปต่อกันดีกว่าครับไปอย่างรวดเร็วครับ คนตอนนี้มีเออมีนี่เลยครับเป็นรั้วรั้วใหม่ครับนี่ ที่จะอัปเดตรั้วใหม่ครับไอ้รั้วนี้ครับสามารถยิงได้ครับนี่ก็พังได้ด้วยครับ นี่ ถ้าใครไม่รู้นะครับก็จะมายืนอยู่ตรงเนี้ยแอบหลบกระสุนอยู่ตรงเนี้ยคนอื่นเขายิงได้นะคุณดู นี่ โอ้โหแต่ยิงนี่ไม่ได้ครับ ยิงได้แต่อันนี้เนาะโอเคเราไปต่อกันเลยนะครับ นี้เราก็มาอีกเมืองหนึ่งแล้วนะครับก็จะเป็นแบบ เมืองที่มีนี่ทรายอะไรพวกนี้ครับนี่ที่เป็นแบบต้นซากุระต้นใหญ่ๆเลยครับนี่ นะ นี่เลยก็จะเป็นแบบเมืองใหม่ครับเป็นต้นแบบซากุระอะไรพวกนี้ครับนี่ โอเคครับโอเค ขอขอจบคลิปเพียงเท่านี้คนด้วยครับอุ้ยมีแบบมีหลายแบบเลยครับคลิปนี้ก็จะนานหน่อยนะครับคุย ที่แบบสิบเอ็ดนาทีเลยครับนี่ คลิปนี้เลยนานนะเพราะมันมีหลายอย่างแล้วให้รีวิวเนาะ ที่เป็นแบบแบบใหม่ครับถ้ามีขาดอะไรก็ขอโทษด้วยครับพี่มาหาได้แค่นี้นะ ถ้าผมขาดอะไรไปครับเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมทำคลิปอีกคลิปหนึ่งครับเป็น อี พี สองเนาะโอเคครับโอเคคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับก็ โอเคบ๊ายบายครับเจอกดไลค์ subscribe ผมด้วยครับขอแค่ห้าไลค์ครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ